เข้าไปโลดครบสามรอบ อ๋อ นี่บ่ เข้าอีกร่องหนึ่ง ต้องได้บ่แกมันน่ะ มันเหลือหลายโพดเอาเข้าอีกร่องหนึ่ง จับถุงยางหิวนี่นะจับตัวหิวนี่
พอดีกระเทินติ
ชีหมด
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อสุขุคนเนาะ FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฮะตะเวนค่อยค่ำลงแลงเนาะเฮากำลังว่าสิกลับบ้าน ก็เลย แวะมา ทาง เฮือนสาวฝนอีกก่อนป้าต้องมาอีกอันนี้เพิ่นมุงหลังคา พี่น้องเอ้ยผู้ มุงล่ะไวแท้อันนี้ แล้วมื้อเช้านี่เห็นแต่รูปแต่ห่างบัดนี้มุงเรียบร้อย โอ้ ไวว่าดีรอ มาเลาะพี่ก่อน นะ โอ้มาเบิ่งก่อน บัดนี้เพิ่นมุงแล้วเบิดล่ะ โอ้ได้หลังสีใหม่เนาะบัดนี้ โอ้ โอ้
มันมาจากมาเลเซีย
มาบัดนี้จนโมงเนาะ โอ้ได้สังกะสีใหม่มาโมงอีก
ได้มือละ2 เซน
มาบัดนี้จนโมงแล้วเนาะ
ว่าทางลำบากครับลำบากว่า ก็ได้ว่าตัดหางก่อน
อยู่ใช้เดือน
เห็นซาลาเด้อ บ่ต้องมาก
เด้อเฮ็ดโลดเฮ็ดเวียกไปโลด
2 ชั่วโมง
แล้วมือเดียว <laughs> สฝนว่ามื้อนี้ข่อยไว้ซึกสิแล้ว
แล้ว
กินข้าวแล้วบ่ได้เศร้าเลยติ
ก็นอนเวียนกันทำไมล่ะห้วยหนีเมื่อนี้ป่าเลย
<laughs>
มันบ่ได้เจอดอกมันก็เขาตอกมันบ่ได้สาก
ถ้าถือกับปูด้วยบ่เข้าได้ เดี๋ยวผู้เบิ่งให้พี่ก่อนเว้ย มันออกอยู่บ่ล่ะ
มิดไม้ตัวน้านี่
อย่าเนี่ยตรงตรงนี้นะ
มีหูเนี่ยอยู่นะ ถ้าอากาศเขา บ่มีหูบ่ได้เลยบ่มีฟองอากาศบ่เข้าตายครับ บ่เป็นห้องแอร์ด้วย เพราะนี่
บ่ได้แล้วนี่นะ
มันบ่ได้สากมันบ่ตกมันเพราะมันกวมเสามัน
บ่แล้ว
เสาตัวนี้มันโคตรออกมา
นี่
เอาก็เรียกว่าแทกคือว่าแทกคักบ่คัก คือว่าซื้อแมทเลาะอยู่ไม่ได้คือยังบ่ได้สากอยู่
ระวังของเสา ว่างที่โยก
เพราะว่าน้ำเลี้ยงก็บ่มี มันก็เลย
สังกะสีบ่ไล่พอนะ ใจดำ
คือเมื่อวานมีน้ำเที่ยงเด้ เหยียบตะปูเขาดันย่านด้วยเถอะครับ โอ้บ่เข้าเขาว่า เจ้า ข้าเอง
บ่ยังเก่งกว่าไหนวะ
บ่เข้าแล้วย่าน
แม่งอะไรแล้วก็
จุดได้พี่แม่
เหนียวว่าเรา
ต้องเติมสองร่อง
เนี่ย
มันบ่วิกสองร่อง
เอาถ้ากระถิ่นใช่ไหมลูก
กายแล้วเนี่ยเอายังไปอีก แม่ใหม่ตัวมันสั่น เอาก็ยังบอกมันสั้นอยู่ว่าครับ ตูดเขา ตูดทางกะซีนะเขา แล้วก็เสียตูดเขาแล้ว เอาเข้าไปโลดครบสามรอบ โมเวทโมเวทอะไร
นี่ว่า
เข้าร่องหนึ่ง
ต้องได้บ่แกงนะ
เอายังเข้าไป
มันเรืออะไรโทษ
เข้าไป
พอ
โอเค
หลายพื้นที่อ่ะเนี่ย เอาเข้าร่องนึง
เอาเข้าแล้วกัน
ตูดไป เท่านี้นะเท่านี้นะย่ามันตัดทิ่มอะไรกันนะ
สู้แล้วสู้แล้ว สู้หาไป
นะ ออกทั้งเชิงทุกปลามันทั้งเชิง
ไปเดี๋ยว ตามที่ตอกห่างๆไว้ ดอกสองดอก ดอกหัวสองดอกสองดอก เฝ้ายับเข้ามาเนี่ยมันพับตั้งสีคัดเข่าไป พับตั้งสีเข้าไปเป็นคัดเข่า
ทำไหม ทำหา
กล้องหลังนี่กล้องหลังกับกล้องโค้งกับกล้องหน้า ไม่เห็นกล้องทำไมกล้อง เมื่อกี้นะ กล้องหลังกับกล้องโค้งกล้องหน้ากล้องอะไรกล้องกล้องตัว
ลงมือเองเลยบ่ <laughs>
ให้มันโป๊กให้มันโป๊กกันนี่
หาตัวยาวๆมาใส่ก่อน ดึงลงมาเอาตัวมันนะ ตอกทั้งคู่มันตอกทั้ง
มื้ออื่นก็ได้ย้ายมาแล้วอันนี้
แม่น
<laughs>
มืออื่นนี่แหละใหญ่มากคนนี้มืออื่นมาเลย
อืม ย้ายมาแต่เช้าพู้นแหล้ว กลางเว็นมันร้อน
มันนักโคตรอันนั้นน่ะ ฮะ
อ้าเต้
เอาบางทีเอาเองนะ
ได้สังกะสีใหม่เนาะสะพล
โดย
<laughs> เออซื้อมาให้บ่จักแผ่นนี่
อันเพิ่นบ่บอกก่อนยันสังกะสีเก่าขึ้นเลย
เออ
เอ้ส่วน ทางสลาม
จับขึ้นมา
จับทุกอย่างดึกขึ้น
ฮะ จับถุงยางหิวเนี่ยนะจับตัวหิวเลย
พอดีกระเทินติ
แม่น
<laughs>
ชี้หมด
นี่ส่วนเอาบ่
คือบ่เป็นทางนี้ลง แม่น ไม่ได้เจ็บเลย
ต้องเสียงเลยสีทนได้สีทนได้เมื่อ
ชื่อสีฉันได้
<laughs>
สีทันได้ทนโลดสี
อันนี้ไปหาคำกันแล้วแหละ
เบิดแนวเล่นละบาด
อืม <laughs>
เป็นอย่างเงี้ย
งามแล้วทางนี้มันต่ำเจ้าบ่หาไม่
ไม่เบี้ยว
เบี้ยวดิ สิปีนทางเบี้ยวลงบัดยันนั่น <laughs> ยัน เบอร์นั่นทางเทิงติ
แม่ ตีนทะโปงไง
ตีนจะโพงเออจะบ่ใส่เกิบ
นี่น่ะ นี่น่ะ แม่ให้มาเสียง
โหด กินคนเดียว
ก็ไม้ตัวนี้มันต่ำเนาะไม้ตัวนี้มันน้อยบ่ไม้ตัวนั้นมันใหญ่ทางกลาง
ทำไมบ่มีตัวส่วนประกอบจากอันเดียวกัน
อืม
เอาคันได้ปีนขึ้นหลังเขา
ไปแล้วพอได้อยู่ท่า
คือปีนขึ้นหลังเขางามกับ ใคร
อยู่พุ่นกับแบบนี้
ปะ
ยอดเชื่อยอด
แหละเงียงจังซี่แหละ
เออก็อยู่ไปคันมีแนวห้องยังว่าแนวห้องทางนี้เนาะสักคน
เอ้ากระดึงเอ้าสังกะสีประมาณ
พอตัว แดดจนค่ำจนมืดมานี่
ผมไปเบิ่งให้ลุงน้อย
ไปทางเด้
อยู่ไปแล้วบ่
<laughs> ห้องคือเก่าแล้วขันห้องเฮาห้องนี่ยังว่าสิได้โตะเล็กตะปูใส่เลย น่าสะพ้นทางหลังเจ้าน่ะจะว่าได้สักตัวน่ะ แม่น แล้วเฮา ผ่าบ่ใส่ตัวนี้นำ บัดนี้เฮาตอกเหล็กตะปูจิกบัดสิชูงเลื่อนหมู่อีกแล้วติ
แม่นทางนั้นมันก็เบี้ยวแบบมันอันนั้น
บัดสิเจ็บตัวอีกยามันแหละ
ใช่ไหมเฮ็ดจังไดก็ได้
ตอกจิกโลด <laughs> ตอกจิกแล้วมันก็บ่ตีงแหละ เนาะแนวแป้นมันบ่เสมอมันเป็นปีกไม้ คือบ่ตอกสิฮู้เก่ามันนี่ แม่น ระวังอีหล่ามันหนีบมือเจ้าได้ลูก อยู่ได้เด้
กระดิ่งกระดิ่ง
เอออยู่ได้เด้
ไม่พังอะดิพี่น้องไม่พังไปกี้
<laughs>
เพราะไม่พังไปกี้
ไปไสฮะ
ในตีนมึงเหยียบเลยเดี๋ยว นี่นะหนูมึง
อืม
ผมไปว่ามันไอ้เหี้ยมันบ่จักเนี่ย
ไปสิแล้วแล้วเดือนนั้น สาวฝน อืม
บ่อยู่ซะก่อน
นี่ตอนที่ผมบอกเดี๋ยว มันหลอกจี้ๆเลย
แดดจนค่ำแดดจนมืดเนาะโอ้ย
อยู่เสีย อยู่มัน น้ำไป
มันเซบ่
มันอยากเสียอยู่
<laughs> มันบ่ทันแน่นเนาะ
ตั้งก็พกก็จะว่าเงี้ย
<laughs> บ่ทันแน่นเด้
อายก็ได้ มันจะล่มอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
ลมบ่ลมบ่ย้อน
นะพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจนำสาวฝน ก็สิได้ย้ายออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเว้นค่อยค่ำลงแลงให้สิกลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้ พ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ คลิปนี้ตะเวนคอยค่ำลงแลงเฮาก็สิขอตัวลาพาจากไปซะก่อน
ที่มุ่งทั้งพี่ไป
คนน้อยบ่ให้บ่จนค่ำเลยสะคน <laughs>
กินน้ำเติมไม่ถามว่า
โอ้เฮ็ดแบบนี้คักเด้สะคนเอ้ยคักกว่าตัวเก่าอีก <laughs>
แต่ว่าเวลา
แอ้มเอาแต่ทางในนี่ก็ได้อยู่แหละ
โอ้ยไม่อันนี้คิดได้บ่แข็ง
ไม้หยังแข็งคือไม้จิกเนาะ มันบ่ได้ก็ตอกแต่ทางกลางมัน
มันแข็ง
อืม
เพราะว่าตอนนั้นก็บ่ได้
แต่ว่ามัน
อืม
แต่ซอกมันทั้งลุมนู่นของเนี่ยมันลาย
หัวมันนะ
บ่ นี่มันบ่ตรงกับอันนี้ สังกะสีนี่มันออกมาโพด เพราะว่าเสาต้นนี้มันออกมานี่เห็นบ่ซ่อง
อืม
บ่เกี่ยวกันนะระดับไม่
กับมัน
บ่ได้ระดับกันนะ
เขาก็สอน
เอาคือเอาลงมันตอกบ่ได้ อืม
มุ่งจะพูดมาเลย
น้อยเก็บมาได้ไหมไปเป็นสองโซอยู่
ถ้าเฮาบ่มุ่งแต่พุ่นมามันสิบ่ถูกจังได๋
อืม
อีแม่ว่าตอกไว้นี่นะ
ต้องมุ่งมาแต่ทางเดียวกันได้จังซี่เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้สร้างบ่ได้
มันจะดีจ้ะ
โอเคเนาะ
แม่ว่าตอกไว้นี่
เดี๋ยวเราสิขอตัวกลับก่อนบัดนี้ เดี๋ยวข้อยสิกลับก่อนเด้อสาวฝนเด้อ
เมื่อไรบ่
เดินเมื่อแล้วค่ำแน่ตามสบายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> โดยโดย
เสียให้
โดย แวะมาเบิ่งตะเวนค่อยค่ำแลง เราก็สิ กลับแหละเนาะ ก่อนสิกลับก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน แต่ อำลาพาจากไปแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจแต่ละคนยกย้ายออกมาเนาะ ผู้แงนขึ้นแงนขึ้นไปเห็นอีเกิ้ง พู้นน่ะ โอ้ เวลากลับบ้านก่อน เดี๋ยวเจ๊พักง่ายเนาะ ไปแล้วพี่น้อง มีแต่เฮาก็ ให้เพิ่นสำเร็จตัวนี้เฮาก็สิเฮ็ดต่อของเฮามาเบิ่งนี่เบิ่งซ้ายก่อน กะพอว่าเฮ็ดห้องน้ำนี่เนาะสิถามเบิ่งทาง ให้สร้างเพิ่นก่อน ทางในรถโอ้ยเบิ่งคือหลายเติบอยู่คือสิพออยู่ติพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาไว้ก็บ่ได้นั่นเฮาก็เลยได้เอาตัวนี้ เฮาก็สิสั่งท่อสั่งหยังมา ให้เพิ่นเฮ็ดเลยห้องน้ำเพิ่นก็สิเฮ็ดหม้องนี้ว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดไปแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อขอบคุณขอบคุณ เด้อสุขุสุคน ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ตะเวนค่อยค่ำลงแลง ก่อนสิกลับบ้าน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันในคลิปต่อไปอำลาพาจากไปซะก่อน เนาะ สำหรับคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าคือเดิมเด้อไปแล้วสำบายดี